สวัสดีครับอ่าเราเจอกันใน YouTube นะครับ วันนี้ วันนี้เราเห็นหน้าค่าตากันด้วยนะครับอืมเป็นไงบ้าง เดี๋ยว วันนี้เราจะลองมาเทรดกันนะครับ เดี๋ยวผมขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็คเสียงนิดนึงว่าเข้าหรือเปล่านะวันนี้ นี่เป็นยังไงบ้าง
นี้ วันนี้เราเห็นหน้าค่าตาด้วยนะครับ
ขอเช็คเสียง อ่าโอเค
บ้างเดี๋ยว
เสียงชัดเจนเสียงชัดเจน
วันนี้เราจะลองมาเทรดกันนะครับผมขอรอแป๊บนึงนะครับ
เปิดไมค์ดูเสียงก็ชัดเจนนะ โอเคมาแต่วันนี้นะครับเราใช้สัญญาณตัวหนึ่งนาทีนะครับ ตัวหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้เป็นวันที่เป็นตลาด โอ ที ซี นะครับสำหรับวันนี้ตลาด โอ ที ซี เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องนิดนึงนะโอเคมัน green screen มันก็จะเห็นข้างบนนะ โอเควันนี้ ใช้สัญญาณ โอ ที ซี นะครับเดี๋ยวเรา มารอสัญญาณกันแล้วกันนะ อ่า เทคนิคที่ผมใช้นะครับก่อนที่สัญญาณจะมาแล้วกันผมมาใช้ตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับก็คือเส้นนี้นะ นี่เส้นนี้นะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เป็นสีขาวนะครับผมจะเซตเป็นสีขาวนะวิธีการตั้งค่านะครับเออเดี๋ยวผมเอ๊ะทำไมมันไม่ดังเนาะปกติสัญญาณมาแล้วนะมันต้องดังนะ สัญญาณไม่ดังนะเนี่ย ขอดูเสียงก่อนนะ เสียงก็ดังนะนี่ สัญญาณไม่ดัง เดี๋ยวสักครู่นะขอดู setting นิดนึง audio ก็ setting ถูกแล้วแต่ไม่ดังซะงั้นนะ แปลกเลย โอเค เดี๋ยวปรับกล้องก่อน ซูมเอาเห็นหมดเลยนะ zoom in เอาออกไปหน่อย เครื่องมือใหม่นะครับ ขออภัยยังปรับไม่ค่อยถูกนะ อาจจะต้องซูม อินออกไปก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เรารอสัญญาณกันนะครับทำไมสัญญาณไม่ดังผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณอีกรอบว่าเชื่อมเสียงหรือเปล่า ก็เชื่อมแล้วนะ ดูอีกที อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าผมต่ออุปกรณ์เข้าไปหรือเปล่าครับ มันเลยเป็นแบบนี้นะ รอสัญญาณกันนะครับทำไมสัญญาณไม่ดังผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็ค สัญญาณอีกรอบ โอเค ขอโทษกับเรื่องระบบเสียงด้วยแล้วกันครับ ผมอาจจะยังเซตไม่ถูกนะ เดี๋ยวไว้ test อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาเทรดกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะดูสัญญาณให้ ตอนนี้ค่าเงินที่เข้ามาคือค่าเงินโหเล็กมากเลยฮะ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ อี ยู อาร์ จี บี พี นะ เดี๋ยวผมไปลองดูก่อน จัดสักไม้สามหนึ่งไม้ดีกว่าในไลฟ์วันนี้นะครับ อ่า โอเค อยู่ตำแหน่งที่น่าพอเข้าได้นะครับ อี ยู อาร์ จี บี พี นะ โอเค ผมจะเข้านะครับ หนึ่งไปครับ มาแล้ว โอ้โห มาถึงก็เข้าเลยนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ลองดูครับ ผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะครับ อันนี้เข้าที่ไม้สามเลยนะครับ เราจะไม่ลุ้น ไม่ต้องลุ้นไม้หนึ่งไม้สองนะ เราเข้าที่ไม้สามเลยก็โอกาสของเราก็ โอกาสเดียวจบเลยครับ win ก็คือ win นะ ไม่ win ก็ไม่ทบแล้วนะครับ มันเงียบนะเนี่ย น่าจะผมตั้งค่าผิดอ่ะผมไว้ขอ test ใหม่นะ เดี๋ยวยี่สิบห้าวินะครับ เหลือยี่สิบห้าวิ ตอนนี้ โอ้ ขึ้นซะหน่อยสินะ ให้ลุ้นกันหน่อยนะครับ อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โอ้เข้ามาหลายคนเลย นะ เสียงไม่ดัง โอ้โอเค โอ้ เอา ปิดเสมอให้ผมซะงั้น ลุ้นไม่ถูกเลยนะเนี่ย เอ่อผมดูก่อนนะ ปิดเสมอไปซะแล้ว ผมเล่น binary อยู่เนี่ย ผมจะไปเลือกดิจิตอล ดิจิตอลก็ ดิจิตอลไม่เปิดเลยนะครับวันนี้ อ่า เล่น binary เพิ่งสังเกตนะ ผมเลือก binary อยู่ อ่ะ ดีครับ อย่างน้อยปิดเสมอกันไปนะครับ เราก็ไม่เสียนะ ไม้นี้ เดี๋ยวเราลุ้นไม้ต่อไปต่อกันครับ อ่ะ โอเค เราพูดถึงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะครับ เส้นตัวนี้นะ ผมเอาไว้แบ่งนะครับ ในการเทรดนะ ว่าจะเป็นเทรด เอ่อ เป็นแนวขึ้นหรือเป็นลงนะครับ อันนี้ถ้าเราเข้าไปที่ตรงส่วน setting นะ อ่ะ ผมลบค่าของที่ผมใช้ออกก่อนนะครับ มันมี Bollinger Band ด้วยนะครับ เอา Bollinger Band ออกก่อน อ่า เหลือแต่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ นี่เกลี้ยงๆเลยนะ วิธีการตั้งค่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นี้เข้ามาใหม่นะครับ ผมไปที่ในส่วนของตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ไปที่ moving average นะฮะ อ่า ตัวนี้แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้นะ ผมเลือกเลยนะครับ เป็นตรงนี้นะ ระยะเวลาเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า นะ ส่วน เอส เอ็ม เอ เนี่ยให้ผมเลือก ผมจะเลือกเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ เพราะว่าใช้เป็น อี เอ็ม เอ ไอ้คำว่า E ตรงนี้แบบมันย่อมาจากคำว่า exponential นะครับ ก็คือมันจะเป็นกราฟที่มีความสวิงมากกว่า มากกว่าตัว S ตัว S นี่คือ simple moving average นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นตัว exponential นะครับ อ่า เสร็จแล้วสีกับกับขนาดก็เลือกเอาเลยนะครับ ตามใจชอบเลย อยากได้สีไหนนะ อ่า เลือกเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดเลือกใช้นะครับ อ่า หลังจากที่เราเลือกใช้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้เส้นตัวนี้แหละ เส้นตัวนี้จะเป็นตัวแบ่งเทรนด์นะครับ ว่าจะเป็นเทรนด์ขึ้นหรือเทรนด์ลงนะ โดยที่ถ้า ถ้าเกิดว่าตัวเส้นนะครับอยู่เหนือ นะไอ้ตัวแท่งอยู่เหนือบนเส้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นเทรนด์ขึ้นเห็นไหมครับว่าพอทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ ดูจากเมาส์ผมนะ ทะลุขึ้นไปแล้วนะ ก็จะมีการขึ้นขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นอย่างต่อเนื่องอ่าแต่พอเวลามันลงเนี่ยมันก็จะลงเห็นไหมครับ มันก็จะลงแหละลงมาสองสามแท่งนะ แต่ปรากฏว่าอาจจะเจอแนวนะครับ นี่ด้านซ้ายนี่มีแนวอยู่นะ มันก็เลยมีการเด้งขึ้นไปครับ แต่เห็นไหมครับว่าเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปแค่แท่งสองแท่งเท่านั้น แล้วมันก็จะพยายามมีความอยากจะลงต่อเห็นไหมครับ sideway อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ลงต่อเห็นไหมครับอ่าก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเราก็ดูเลยครับว่ามันเป็นส่วนของที่ขึ้นไปข้างบนแล้ว หรือว่าส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าส่วนที่อยู่ข้างบนแล้วเราก็ เอ่อเข้าตอนที่อยู่ข้างบนเน้นเล่นขึ้น ถ้าอยู่ด้านล่างให้เน้นเล่นลงนะครับ เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการชนะของเรา ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นตามสูตรนี้เราก็พยายามเลี่ยง เราอย่าไปเข้า เอ่ออย่าไปเข้า สลับด้าน โอกาสแพ้ของเราจะมีสูงนะครับทำให้เราเหมือนกับเราเสียโอกาสไปนะตรงนี้นะครับ อ่าคร่าวๆเท่านี้นะ ส่วนอีกเส้นอื่นที่ผมใช้นะครับ เมื่อกี้ผมปิดไปผมจะเปิดให้ดูนะ ตัวนี้ เพิ่มแล้วนะ ไปที่ส่วนของเพิ่มแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของตัวเส้น trend line นะ ตัวนี้เป็นสคริปต์นะครับ อ่า เป็นสคริปต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานง่ายเลยทำให้เราไม่ต้องสำหรับคนที่สำหรับคนที่ยังดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นอย่างนี้ดีกว่านะอ่าดูอาจจะดูยากแนวรับแนวต้านดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเส้นตัวนี้จะเป็นเส้นที่ช่วยตีให้เราเลยนะ ว่าเส้นว่าตรงไหนเป็นแนวตรงไหนเป็นอะไรนะครับทำให้เราดูได้ง่าย auto เลย ลากยาวตั้งแต่ด้านข้างหลังมาเลยนะครับ ตรงนี้ อ่าก็ถือว่าโอเคนะ มีตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ แต่บางทีบางจุดก็อาจจะอาจจะมีพลาดบ้างครับ มันเป็นตัวสคริปต์เพราะฉะนั้นมันเป็นเอ่อ เอ ไอ ตรวจขึ้นมาบางทีก็อาจจะ ไม่เจอจุดบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหัดตีเป็นเนี่ย เราก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เอ่อ มองออกได้เร็วกว่าที่จะที่จะใช้เส้นนะครับเพราะบางทีเส้นเนี่ยอาจจะผิดพลาดก็มีข้อผิดพลาดได้บ้างนะครับมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามันมีอาจจะมีการสลับมีการขยับอยู่ตลอดเวลานะครับเส้นมันก็เหมือนกับ indicator ที่เราใช้อะไรนะครับ indicator ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ขยับตามกราฟนะครับเวลากราฟมีการขยับไปแล้วตัวของจุดต่างๆก็จะอาจจะมีการขยับเคลื่อน ตามไปด้วยนะครับเพื่อจะที่จะ ให้เป็นลักษณะเหมือนกับตรงกับกราฟอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อนะครับสัญญาโอสัญญาณมานี่นาคู่ E ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับแต่สัญญาผมไม่ได้ยินสัญญาณนะเนี่ยโอ้เป็นข้อเสียเลย ผมเอามือถือเครื่องนึงเปิดสัญญาณดีกว่านะผมรอดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมรอจากในคอมเนี่ยอาจจะทำให้ ผมไม่สามารถที่จะฟังเสียงสัญญาณได้นะครับผมขอเปิดอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับทุกคน เข้ามาครั้งเอ่อเซตครั้งแรกใช้กล้องนี่บางทีผมยังเซตไม่ถูกอะเนี่ย ผมขอไปดูก่อนเอ๊ะใช้เครื่องไหนเนาะ มือถือมีหลายเครื่องนะงงรอแป๊บนึงนะครับ เครื่องนี้เครื่องนี้ต้องเข้าเครื่องนี้นะ ต้องเป็นเครื่องที่อยู่ในตัว แปด เอ็กซ์ Predator นะครับตัวนี้ก็ ตัวเป็นตัวเป็นตัวเป็นห้องที่ ปล่อยลิงก์ของสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับ โอเค น่าจะมีเสียงแล้วเดี๋ยวรอฟังเสียงจากในโทรศัพท์ก็ได้นะครับนี่สัญญาณนะครับอ่าสัญญาณนะแล้วก็ใช้สัญญาณจากในโทรศัพท์นะครับในการฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงมาเราค่อยเทรดกันนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะเมื่อกี้พลาดไปแล้วไม้หนึ่งโอ้โห ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นี่สวยเลยนะเนี่ย ลงสวยเลยผมพลาดไปแล้วนะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ผมเปิดดูก่อนนะ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ยถ้าเมื่อกี้มีเสียงนะผมเข้าไปแล้วไม้ที่สองนะครับเห็นไหมครับว่ามันเข้าเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับว่าเอ่อตัวเนี้ยแท่งเนี้ยอ่าแท่งนี้ลูกศรมาพอดีใช่ไหมครับลูกศรมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการพยายามที่จะกดลงแหละเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยเทรนมันจะเป็นเทรนลงใช่ไหมครับแล้วก็แท่งต่อไปก็ลงตามลูกศรที่คาดเดาไว้เลยนะก็ถือว่า ตรงนี้ ชนะนะครับถ้าได้เข้าก็ได้เนอะเสียดายจังอ่าโอเค อี ยู มานะครับเดี๋ยวไปดู อี ยู กัน อี ยู อี ยู อี ยู อ่า อี ยู มาแล้ว อี ยู มาแล้ว อ่ะ อี ยู ก็อยู่เหนือเส้นนะครับถือว่ายังพอเล่นได้นะครับผมจะลองเข้าดูนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบสามวินาทีนะใครจะเข้า กดตามนะครับตั้งเวลาหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน อีกสิบสี่วินาทีนะครับ เป็นเส้นเลย อ่ะพอเข้าได้อยู่หรอกเดี๋ยวเราเข้ากัน ไปครับ อ่ะรอดูกันนะครับว่า เราจะวินกันหรือเปล่านะครับไม้นี้ รอดูว่าจะวินกันหรือเปล่านะ โอ้โหลงแดงเลยเนี่ยไม่ให้ลุ้นเลยเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเรามาทบกันครับถ้าเกิดว่าไม่วินไม้แรกครับทบตามระบบนะครับไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสทบตามระบบได้ โอ้โหมันขึ้นไปแล้วครับมันขึ้นไปแล้วมันจะ win เราถ้าเรา win นะ มันจะให้เรา win อีกยี่สิบกว่าวิครับโอ้โหถ้าเรา win เลยก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะเนี่ย รออีกหน่อยครับอีกสิบกว่าวิครับอยู่อย่างนั้นแหละขึ้นไปเลยขึ้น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 โอ้โหมันลงทำไมเนี้ย อ่ะเดี๋ยวตั้งตั้งไว้ก่อนนะครับตั้งทบไม้ไว้ก่อนนะครับใส่เงินไปสองเท่านะแล้วรอครับโอ้โหลงยาวเลย เอาละทะลุเส้นไปแล้วนะถึงเป็นไรครับเข้าตามสูตรเลย สามสองหนึ่งไปครับต่อครับต่อ อ่ะมันจะต้องวินครับเพราะว่าลงไปบางทีมันชนแนวใช่ไหมชนแนวด้านล่างครับอาจจะเด้งขึ้นไปได้นะ เราต้องรอตรงนี้นะครับ โอเคผมเชื่อว่ามันน่าจะขึ้นแหละ เชื่อว่ามันน่าจะขึ้นนะเพราะว่าด้านซ้ายมีแนวอยู่นะครับ แต่ถ้ามันทะลุตรงนี้ลงมานี่น่าเป็นห่วงนะ บอกเลยว่าถ้าทะลุน่าเป็นห่วง เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับ เอาละขอมันมีเขียวมาหน่อยๆแล้วนะครับขอให้วินขอให้วินขอให้วิน ขอให้วินขอให้วินต้องเชียร์มันหน่อยเหลืออีกยี่สิบวินะครับยี่สิบวินาทีมันเขียวอยู่แล้วเขียวอยู่แล้วขอให้อยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็วินไปเลยนะครับอ่ะโอเครอรอรออีกสิบวิโอ้ลงมาทำไมขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปอีกแปดนาทีนั่นแหละมาแล้วแต่เราเตรียมตัวไว้ก่อนเตรียมตัวทบไว้ก่อนนะครับเตรียมตัวทบไว้ก่อน อ่าโอเค โอเควินไปเรียบร้อยครับไม้เลย สวยๆของเราไม้นี้นะครับวินไปแล้ว ผมขอแชร์เข้าไปในห้องหน่อยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะใคร ใครที่อยากวินนะครับก็มาเข้าไลฟ์กันได้นะครับวินสวยๆเลยไม้นี้นะครับ ขอแคปก่อนแคปแคปก่อน วินสวยๆนะ โอเคแคปเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ อ่า ตรงไหนอีกตรงไหนอีกไม่มีสัญญาณมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับของของกราฟนะ อ่าอันนี้ผมสอนในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ไปแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของไอตัว สคริปต์นะครับสคริปต์แนวรับแนวต้านนะครับตรงนี้สามารถไปขอได้จากแอดมินได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับมือใหม่ในการตีนะโอเค อี ยู มาครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ อี ยู กัน มา อี ยู อี ยู ใครนะครับที่ดูอยู่นะครับ YouTube อาจจะ delay นะเพราะฉะนั้นแหละโอ้ยทันไหมเนี่ย โอ้ลืมเปลี่ยนค่าเงินด้วย ไม่อยากเล่น overtrade นะครับ อ่ะลองเปลี่ยนดูทันไหมเนี่ย อ่ะถ้าทางผมจะกดขึ้นหนึ่งไม้อ่ะไปครับ โอเคใครเข้าแล้วนะครับคำนวณดูได้นะเพราะว่ามัน delay ประมาณเกือบสิบวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเข้าเราก็ต้องดูตามเวลาตัวเองนะโอ้โหมาเลย ใครยังไม่เข้าตอนนี้เข้าได้เลยนะเนี่ยมันแดงซะขนาดนี้นะครับ เวลายังเหลือเวลาอีกครึ่งครึ่งนาทีครับ อ่าตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วถ้าตอนนี้เข้ามันจะบวกไปอีกหนึ่งนาทีนะครับ เหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายนะ ใครเข้าก็ดูเวลาของตัวเองให้ดีนะครับ หรือไม่ก็รอเข้าไม้สองไม้เดียวเลยก็ได้นะครับตอนนี้มันอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้าครับโอกาสที่ขึ้นมันมีนะ โอกาสที่จะขึ้นมันมีนะครับ โอเคเรามาลุ้นกันนะผมต้องเตรียมทบแล้ว นะไม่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 ได้แล้วไม่พอ ไม่ได้ราคาไม่ได้ต้อง เตรียมกดสาม สอง หนึ่งไปครับเตรียมขึ้นต่อครับเราลุ้นไม้สองกันต่อนะฮะ สองขอให้วินนะครับ ขอวินไม้นี้ไปเลยนะจะได้ไม่ต้องทบนะครับ อ่า ไม่ค่อยชอบทบนะฮะ พอทบแล้วเหมือนกับว่าอัตรากำไรเราก็จะลดลงนะ ขึ้นเป็นไม้สามด้วย ขอให้มีปาฏิหาริย์ครับเด้งขึ้นไปนะครับ ขอให้เด้งขึ้นไปตอนนี้ก็ยังแดงอยู่นะ สามสิบวินาทีนะครับ เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน เขียวเถอะเขียวเขียวเถอะ ให้เห็นเขียวกันบ้างอ่าเริ่มเห็นเขียวแล้ว volume เริ่มมาแล้วนะครับยังไงเราเปิดหน้าใหม่ไว้ก่อนนะครับเตรียมทบเตรียมทบเตรียมทบนะ ตั้งเตรียมทบไว้ก่อนนะโอ้เขียวเขียวสวยงามเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้วสวยงามมาก volume ชอบมาท้ายๆนะครับวันนี้เออแปลกดีเหมือนกันนะขู่ให้เรากลัวก่อนนะสุดท้ายมันก็ win นะครับ นั่นแหละโอเค ได้มาได้อีกแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอ่ะแคปลงกลุ่มนะครับโอ้แคปลงกลุ่มสวยงามอีกแล้วนะอันนี้สามไม้อย่างรวดเร็วนะครับผมตั้งเป้าไว้ประมาณสามไม้นะนี่เรา win กันไปแล้วนะครับโอ้โห win อีกแล้วนะ win อีกแล้ว โอเค win สวยงามมาก เหมือนจะครบสามไม้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอออย่างรวดเร็วเลยนะครับใครนะที่มีสัญญาณก็จะไวอย่างนี้แหละครับเรามีสัญญาณของตัวเองนะเราสามารถจะเทรดได้ไม่ต้องรอใครนะครับไม่ต้องรอผมไลฟ์ด้วยนะก็สามารถที่จะจะเทรดได้เลยอยู่ที่บ้านแต่ขอให้แค่นะครับเอ่อเราเข้าไปรอบๆนะแล้วก็มีการบริหารจัดการเงินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีสอนนะใครที่ใครที่ใช้สัญญาณนะครับ หนึ่งนาทีเนี่ย ก็จะมีเงื่อนไขง่ายๆอยู่สองอย่างหลักๆเลยนะครับก็คือหนึ่งนะใช้ สมัครผ่านลิงก์ในกลุ่มนะครับซึ่งต้องทักแอดมินก่อนการสมัครเท่านั้น สองนะครับก็คือการ ฝากเงินนะครับก็คือฝากเงินตามเงื่อนไข หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งตรงนี้เป็นที่จุดของที่โบรกเขาเป็นคนกำหนดให้นะครับเราไม่ได้มากำหนดเองนะ แล้วก็เป็นการคัดกรอง ส่วนหนึ่งด้วยแหละว่ามีความตั้งใจที่จะเทรดจริงหรือเปล่านะครับ อ่าก็เลยสร้างเงื่อนไขตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ฝากเงินเพราะยังไงแล้วคนที่เข้ามาก็ต้องฝากเงินอยู่แล้วในการเทรดไม่มีการฝากเงินปลอมมาแน่นอนมันต้องฝากเงินจริงนะครับเพื่อที่จะได้เทรดจริงๆแล้วก็เอากำไรกลับไปจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่เยอะนะครับถ้าใครสนใจรับของสองจุดนี้ได้ก็ทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะก็มาใช้สัญญาณด้วยกันนะครับเราจะพาเข้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ของสัญญาณในการเข้าเทรดทุกวันเราจะเปลี่ยนลิงก์ทุกวันนะครับอ่าเพื่อที่จะ เป็นการเอ่อ เป็นการรักษาสิทธิ์ของคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับอ่าเพื่อที่จะสามารถได้ใช้สัญญาณต่อไปส่วนใครที่ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขก็แค่เดี๋ยวเขาก็จะเชิญออกจากกลุ่มเท่านั้นเองก็ก็ไม่ได้ใช้สัญญาณแล้วเพราะสัญญาณลิงก์จะเปลี่ยนตลอดแค่นั้นเองครับเงื่อนไขง่ายๆนะครับมันไม่มีอะไรครับซ้ำซ้อนเลยเราถ้าเราใช้เราก็ทำตามเงื่อนไขนะครับเราก็จะเทรดได้โดยเน้นนะครับเทรดแบบ เข้าเป็นวันหนึ่งสัก สองถึงสาม รอบรอบหนึ่งก็ หนึ่งถึงสาม ไม้พอเราไม่ต้องไม่ต้องเทรดเยอะนะครับอย่างวันนี้ผมเทรดช่วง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 เอ่อบ่ายโมงบ่ายสองเทรดไปแล้วแหละนะครับแต่ตอนนี้มาไลฟ์ก็เลยมาเทรดในไลฟ์ด้วยครับแต่จริงๆตั้งใจว่าจะไปเทรดทีช่วงเย็นแล้วก็พอแล้วสำหรับวันเสาร์นะครับเราก็คงไม่เทรดเยอะในวันเสาร์อาทิตย์เพราะเป็นตลาด โอ ที ซี นะมันไม่ใช่ตลาดจริงนะครับตลาด โอ ที ซี จะเป็นตลาดที่ทางโบรกเขาเอากราฟเก่าๆของเขาเนี่ยมาให้เราเทรดนะซึ่งเป็นกราฟตอนไหนก็ไม่รู้นะครับมันก็จะไม่มีผลกับกับข่าวหรอกเพราะว่าข่าววันนี้เสาร์อาทิตย์มันไม่มีนะครับอ่ามันก็จะเป็นข้อดีของเราก็คือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องข่าวเลยเราก็สนใจแค่ลักษณะของกราฟดูเทคนิคก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเราอาจจะต้องเอาเรื่องของข่าวมาอ้างอิงด้วยนะครับดูว่าข่าวเนี่ย ตรงไหนเป็นข่าวที่เป็นแรงใช่ไหมถ้าข่าวแรงก็จะทำให้ตัวกราฟเนี่ยมีการพุ่งขึ้นหรือลงเนี่ยเยอะกว่าปกติตรงนั้นก็จะทำให้เรา เรา เราก็ต้องหลีกเลี่ยงจากช่วงเวลานั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเทรดช่วงเวลานั้นเนี่ยเกิดเราเทรดกลับด้านจากจากที่กราฟมันวิ่งนะครับเราก็ไม่ต้องลุ้นเลยเราเราแพ้แน่นอนนะถ้าเกิดเราดันไปถูกด้านมันก็จะเป็นการเออเราก็ไม่ต้องลุ้นเหมือนกันว่าเราก็ชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่เน้นให้ให้ไปเสี่ยงตรงจุดนั้นนะครับเพราะมันจะทำให้เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับตรงนั้นก็เหมือนกับเป็นการพนันแล้วว่าเราจะทายถูกหรือทายผิดอ่ะมันไม่ได้เป็นการใช้เทคนิคของกราฟจริงๆครับก็อยากจะให้เลี่ยงช่วงเวลานั้นไปเลยน่าจะดีกว่านะอ่าประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวยังไงรอดูสัญญาณแถมอีกสักไม้ก็ได้นะครับเผื่อใครที่เข้ามา หลังๆแล้วยังไม่ได้เทรดนะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรา มารอดูนะครับ เวลาเทรดนะครับก็เน้นนะเทรดเข้าจำนวนเงินตามที่เราไหวนะครับเราอย่าไปเทรดเยอะนะเออเราอย่าไปเทรดเยอะเกินไปนะครับถ้าเรามีงบประมาณอยู่ประมาณสักอ่ะผมสอนเรื่องบริหารการเงินคร่าวๆให้อีกนิดนึงแล้วกันสมมุติถ้าเรามีเงินทุนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทแล้วกันในการเทรดนะ หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้ต้องเป็นเงินที่แบบเงินเย็นนะเราเราอย่าไปเอาเงินที่ เราอย่าไปเอาเงินที่ไปยืมเข้ามาหรือไปกู้ที่ไหนมานะครับ อ่ะผม จี ยู มาอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวผมเปิด จี ยู ก่อนนะเผื่อจะเข้าได้นะรอดูว่าสัญญาณเข้าตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ จี ยู โอ ที ซี นะ มีไหมเนี่ยอ่า จี ยู โอ ที ซี อู้มันย่อไปแล้วนะครับ ย่อไปแล้วแต่ก็พอเข้าได้อยู่นะ เออเข้าเบาๆแล้วกันโอ้โหมันลงไปแล้ว ถ้ายังอยู่เหนือเส้นนะครับก็คือถือว่าเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ผมเทรดเล่นๆแล้วกันนะอ่ะสองร้อยพอ จริงผมถึงรอบแล้วแหละ อ่ะสองร้อยพอสองร้อยพอ อ่ะสัญญาณหายไปแล้วอืมโอเคสัญญาณหายไปแล้วก็ไม่ต้องเข้านะครับ อ่ะโอเคทิ้งไปเลยปล่อยไปนะครับผมถึงเป้าแล้วแหละนะสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ครับสามไม้นะอ้าวพูดปุ๊บมันมาปั๊บเลย จี ยู นะครับ อืมเดี๋ยวรอดูครับถ้ายังทรงนี้ก็น่าเข้าได้นะครับ อ่ะเราต่อแล้วกันใครที่จะเข้าก็เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมตัวไว้ นะอันนี้นะครับก็คือสมมติว่าเรามีเงินอยู่นะเป็นเงินเย็นสัก หนึ่งหมื่น บาทในการที่พร้อมที่จะเสียกับตลาดได้กำไรก็คือกำไรแต่ถ้าเกิดเราเสียเราก็ เราก็ยอมรับตรงจุดนั้นนะครับให้เราเตรียม หนึ่งหมื่น บาทเอาไว้อะแบ่งไปสักสิบพอร์ตนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเทรดไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายของผมในไลฟ์นะครับผมลงเงินนิดเดียวนะสองร้อยพอขำๆนะครับ อ่ะตั้งเวลาหนึ่งนาทีนะเตรียมตัวกดนะครับ เตรียมตัวกดนะดูเวลาของตัวเองนะครับถ้าใน YouTube อาจจะ delay นะเราต้องบวกเวลาเผื่อไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกศรหายก็ไม่เข้านะ เก้าแปดเจ็ดหกโอ้มันแดงแล้วเนี่ย แดงไม่เข้าแล้วเออเขียวเขียวโอ้สวิงเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะไปครับ มาแล้วเขียวอยู่ก็เข้าเลยครับ เอาโอเคเล่าต่อนะครับหนึ่งนาทีนี้ให้เราแบ่งจำนวนเงินนะครับที่เรามี หนึ่งหมื่น บาทนะใครมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ไปหารตามสัดส่วนเอานะครับ เอ่อผมจะแบ่งเป็นสิบพอร์ตนะพอร์ตละพันนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาพันหนึ่งเนี่ยมาฝากเข้าธนาคารนะครับฝากเข้าธนาคารเสร็จแล้วเราก็เอ่ออีกเอาอีกเก้าพันเอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดขออภัย หนึ่งพันเนี่ยฝากเข้าไปในพอร์ต เก้าพันเนี่ยฝากเข้าไปในธนาคารนะครับเก็บไว้ก่อนเลยนะกินดอกไปก่อน ส่วนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันที่เรามีเนี่ยแล้ว หนึ่งพัน แรกเนี่ยเราใส่เข้ามาในโบรกเลยแล้วเราก็เตรียมเทรดนะครับโดยที่เรา จัดขนาดไม้ของเราอ่ะให้พอสำหรับการทบสามครั้งเช่นเราเล่นไม้แรกหนึ่ง หนึ่งร้อยใช่ไหม ไม้ที่สอง สองร้อยไม้ที่สามอาจจะเป็นสองเท่าของไม้ที่สองก็จะเป็นประมาณ สี่ร้อยหรือห้าร้อยหรือหกร้อยก็ได้นะครับแต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปดประมาณเจ็ด เจ็ดถึงเก้าไม้นะครับเวลาสมมุติว่าเกิดเราเจอ loss หนึ่งครั้งเนี่ยเงินเราจะหายไป เจ็ดถึงเก้า เท่าของไม้ที่หนึ่ง อ่า win เรียบร้อยครับมันเป็นไงบ้างอ่ามีใคร win บ้างไหมเอ่ยที่อยู่ในห้อง YouTube อะครับอ่าถ้ามีใคร win เนี่ยก็ทักทายมาได้นะครับพิมพ์คุยมาในห้องคอมเมนต์ได้นะ อ่า โอเคครบครบแล้วนะครับพา win กันเลยแล้วนะครับสี่ไม้โอ้โห win สะใจมาก win ดีมากนะครับพูดถึง win ดีมากถ้าเราเลือกคู่เงินเนี่ยถูกต้องเราอย่าไปเข้ามันทุกคู่เงินนะ โอเคเล่าต่อถึงจุดที่ถ้าเรามี หนึ่งพัน ใส่เข้าไปในพอร์ตแล้วเราก็แบ่งนะครับเงินเงินทุนของเราอ่ะให้มันอยู่ประมาณเอ่อสามารถทบได้อ่ะทั้งสามไม้อ่ะอ่าเราก็บริหารพอร์ตโดยการที่เราก็ใช้พอร์ตที่หนึ่งเราอ่ะเทรดไปนะครับแล้วเราก็สร้างผลกำไรถ้าเราสร้างผลกำไรได้ เราก็ ไปสร้างเป็นพอร์ตที่สิบเอ็ดนะครับพอร์ตที่สิบสอง สิบสามไปเรื่อยๆแล้วเกิดเราขาดทุนเราก็จะหายไปหนึ่งพอร์ตใช่ไหมเราก็ยังมีอีกเก้าพอร์ตที่จะค่อยๆที่จะค่อยๆในการที่จะค่อยๆขยายพอร์ตต่อไปนะครับเราก็พยายามทำตรงนี้แหละนะโดยเอาเทคนิคที่เราเรียนจากห้องเทคนิคลับอ่ะถ้าเกิดใครใช้สัญญาณหนึ่งนาทีนะครับก็ไปใช้ห้องเทคนิคลับนะจะมีโค้ชสอนนะครับในการเทรดนะโดยใช้เทคนิคอ่ะนอกจาก อี เอ็ม เอ สิบห้า ก็มีเทคนิคอื่นอีกแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ว่าเราชอบเทคนิคไหนนะเราก็เลือกเทคนิคนั้นในการเทรดนะครับเสร็จแล้วเราก็พอเราได้เทคนิคที่เราถูกต้องที่เราชอบแล้วอ่ะเราก็ใช้วิธีนั้นจนเราชำนาญครับ พอร์ตของเราอ่ะจากที่ติดลบหรือมีการหายไปพอร์ตก็จะบวกขึ้นมาอ่าแล้วเราก็บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆนะครับเรามีวินัยนะบริหารเงินดีๆสุดท้ายพอเราโตขึ้นประมาณนึงเนี่ยเราก็จะแค่เอากำไรมาเล่นนะครับ ถึงจุดนั้นเราก็จะ happy มากเลยเราจะเล่นอย่างไม่ความเครียดอาจจะน้อยลงนะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินทุนเราแล้วเป็นกำไรล้วนๆนะครับเราก็เล่นบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้สบายเลยครับบอกตรงนะแต่ต้องบริหารพอร์ตดีๆแล้วมีวินัยนะครับ อ่าประมาณนี้นะ โอเคเราก็ไลฟ์กันมาพอสมควรสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับใครสนใจสัญญาณนะครับก็ทักแอดมินมาได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับโหเนี่ยระหว่างที่ผมพูดเนี่ยสัญญาณมาทีๆเลยนะแต่ถ้าเราเปิดไว้อย่างนี้แล้วเราไม่มีวินัยนะเราก็จะเทรดตามไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะสุดท้ายเราอาจจะโดนไลฟ์เอ้ยเราอาจจะโดน loss ได้นะครับเพราะฉะนั้น เทรดถึงพอประมาณแล้วเราก็หยุดนะครับอย่าไปเห็นลูกศรแล้วเราอยากเข้านะผมก็ เตือนตรงนี้ไปเตือนสติไว้แล้วกันว่าเราเทรดเท่าที่ เราโอเคนะครับเราก็อาจจะเทรดแค่ หนึ่งถึงสาม ไม้ของผมก็ได้แล้วเข้าเป็นรอบๆนะครับ การที่เราเว้นไปรอบๆเพราะว่าเผื่อให้เผื่อให้ไอ้ตลาดเนี่ย มันเป็นตลาดที่ตลาดไม่ดีมันมันผ่านไปก่อนนะแล้วมันก็กลับมาเป็นตลาดดีแล้วค่อยเข้านะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ก็ไลฟ์พอประมาณนะเราบินกันไปแล้วนะครับ ก็อยากจะ ย้ำอีกรอบนะใครอยากใช้สัญญาณก็ทักมาในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วจะพาเข้ามากลุ่มจะมีสองกลุ่มนะกลุ่มสัญญาณกับกลุ่มเทคนิคลับนะครับกลุ่มสัญญาณก็เอาไว้ดูลิงก์นะก็มีกลุ่มแล้วก็มีการพูดคุยกันพอประมาณแต่ถ้าเป็นเทคนิคลับเนี่ยคุยกันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะมีการไลฟ์มีการแจ้งลิงก์ ลิงก์ของไลฟ์ของแต่ละรอบเนี่ยในห้องนี้ด้วยนะครับก็แค่กดดูตามเวลาเท่านั้นเองเราว่างตอนไหนเราก็เข้าตอนนั้นศึกษาไว้ผ่านซูมนะครับการที่เราเข้าซูมเนี่ยมันจะตรงกว่า YouTube นะ YouTube มันจะ YouTube นี่มันจะมีการ delay ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็น Zoom เนี่ยมันจะไม่ delay นะครับ มันจะ delay น้อยมากอะไม่ถึง หนึ่ง วินาทีเพราะฉะนั้นสามารถกดตามโค้ชได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้เรา แล้วก็มีเพื่อนๆเข้าไปเยอะนะครับ วันๆเป็นร้อยๆอ่ะเพื่อนเยอะแล้วก็เทรดกันก็สนุกดีนะครับ มีอะไรอยากถามอะไรโค้ชก็ถามได้เลยนะ พิมพ์ถามสดๆ ตอบได้สดๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับการเทรดนะหนึ่งรอบของผมนะครับ แค่ สองถึงสาม ไม้เอาประมาณนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่เจอ loss นะครับเป็นการหลบ loss นะ โอเค มาสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ กดติดตามกันไว้แล้วไปเจอกันใหม่นะครับ คราวหน้าจะได้แจ้งเตือนไปนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ